สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ลองปลูกต้นไม้แบบในกระถางไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือปลูกต้นไม้แบบลอยฟ้าหรือปลูกต้นไม้แบบกลับหัวด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์พร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็มีขวดน้ำที่เหลือใช้แล้ว วันนี้ครูหลินเลือกเป็นขวดใหญ่หน่อยนะคะ ยังมีน้ำเหลืออยู่แต่ครูหลินจะไม่เททิ้งโดยเปล่าครูหลินจะเอาเก็บไว้รดน้ำด้วย โอเค เมื่อเราได้ขวดเปล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะมากลับหัวเลย แล้วก็ตัดตูดนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะตัดตูดให้เราตกแต่งขวดให้สวยงามโดยการอะไรคะ แกะฉลากออกก่อนนั่นเอง เห็นไหมคะ สิ่งของวัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กๆดีกว่าทิ้งให้เป็นขยะใช่ไหมคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เริ่มที่จะเจาะตูดให้ ได้แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ การใช้ของมีคมเด็กๆต้องอะไรคะ ต้องระมัดระวังเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายได้ โอเค เมื่อเราปาดตูดขวดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเตรียมเจาะรูกัน ถ้าเด็กๆบางคนไม่มีตุ๊ดตู่นะคะ หรือว่าที่เจาะกระดาษแบบนี้ เด็กๆไม่ต้องห่วงนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้ ธูป ทดแทนได้โดยการจุดธูปใช่ไหมคะ ให้ความร้อนแล้วก็นำไปจี้ตรงที่จะทำให้มีรูได้เลย โอเคไหมคะเด็กๆ อันดับต่อไปนะคะ พอเราได้รูที่จะทำเป็นที่ห้อยแล้วเราก็เตรียมเชือกมาเลยค่ะ เชือกนี้นะคะ เด็กๆจะใช้เป็นเชือกฟางหรือว่าเชือกอื่นๆที่เด็กๆมีก็ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูหลินก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูหลินเลือกใช้เชือกสีน้ำตาลแบบนี้ เพราะว่าเป็นวัสดุเหลือใช้อยู่ที่บ้าน เรามีวัสดุใดใกล้ตัวเราเลือกใช้แบบนั้นเลยนะคะ พอเราได้เชือกความยาวเท่าที่เราต้องการจะห้อยนะคะ เด็กๆก็ตัด ออกมาให้เท่าๆกันเพื่อที่จะได้ผูกแล้วได้ห้อยได้อย่าง เป็นระเบียบและสวยงาม วันนี้ครูหลินใช้เชือกด้วยกันอยู่4เส้นเห็นไหมคะครูหลินเพราะว่าครูหลินเจาะรูทั้งหมด4รูครูหลินก็จะร้อยเชือกให้ เขาได้ทรงตัวอยู่เวลาเราห้อยแล้วก็เพื่อยึดน้ำหนักเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ดินใช่ไหมคะแล้วเราก็จะต้องรดน้ำต้นไม้ในทุกๆวันดังนั้นการใช้เชือกที่ยึดแน่นทำให้ ต้นไม้ของเราทนทานนั่นเองค่ะเด็กๆการร้อยเชือกก็ไม่ยากนะคะเด็กๆก็เหมือนการที่เราได้ร้อยเชือกร้อยลูกปัดเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือแล้วก็เป็นการฝึก สมาธิอีกด้วยเหมือนเราร้อยเชือกรองเท้าเลยผูกเชือกรองเท้าก็จะสามารถผูกได้หลายแบบใช่ไหมคะส่วนการร้อยเชือกแบบนี้ครูหลินก็จะแบบเป็นแบบไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ เด็กๆสามารถร้อยเชือกแบบไหนตามใจชอบของตัวเองได้เลยถ้าไม่พอใจเราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ โอเคไหมคะ เรามัดเชือกทั้ง4เส้นรวมกันเป็นที่เรียบร้อยก็จะสามารถห้อยได้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมกันเลยค่ะ เตรียมที่จะใส่ดินลงไปนั่นเองแต่ก่อนอื่นที่เราจะใส่ดินลงไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เพราะเราปลูกแบบลอยฟ้าเราก็จะต้องใส่ต้นไม้ไปที่ตูดก่อน วันนี้ครูหลินเลือกเป็นต้นพริกนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆประคองต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะว่ารากของเขายังเป็นต้นอ่อนอยู่ ก็จะบอบบางนิดนึงนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งประคอง ส่วนมืออีกข้างนึงก็ตักดินลงไปอย่างเบาๆนะคะ พอเราเติมดินได้เกือบท่วมแล้วใช่ไหมคะ เราก็ยังจะต้องเหลือพื้นที่ปลูกด้านบนอีกด้วย เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะปลูกทั้งสองด้านก็คือ ปลูกต้นไม้แบบกลับหัวนั่นเอง พอเราใส่ดินไปได้เกือบเต็มแล้วใช่ไหมคะ ต้นไม้ด้านบนเด็กๆเตรียมไว้หรือยัง วันนี้นะคะครูหลิน จะปลูกด้านล่างแบบพืชกินได้ ส่วนด้านบนครูหลินจะเป็นพืชแบบตกแต่งนั้น วันนี้ครูหลินก็เลยเลือกใช้เป็นพลูด่างแบบนี้ค่ะ สวยด้วย ทำให้ฟอกอากาศที่บ้านของเราด้วย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ต้องตะแคงดีๆนะ เพราะว่าเรายังมีต้นข้างล่างอยู่ ตอนนี้ครูหลินก็ตะแคงไว้เพื่อไม่ให้พื้นโดนต้นนั่นเองค่ะ โอเค พอดินเต็มแบบนี้แล้ว เด็กๆก็ จะเห็นผลงานตัวเองแล้ว ง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะ จากขวดน้ำที่เราจะต้องนำไปทิ้งแล้วเป็นขยะเปล่าๆ แต่วันนี้เราสามารถได้ต้นไม้ลอยฟ้าหรือปลูกพืชแบบกลับหัวได้ ในสไตล์ของเราเองด้วยสองมือของเราเองนั่นเองค่ะเด็กๆก่อนอื่นนะคะ เราก็ลองเอาไปห้อยเลย เด็กๆอยากห้อยไว้ตรงไหนเด็กๆก็ ไปเลือกสถานที่ได้เลย วันนี้ครูหลินเลือกห้อยอยู่ที่ใต้ต้นไม้เพื่อให้ได้ร่มเงาที่เหมาะสมไม่ร้อนมากเกินไป แล้วก็ ไม่ ทึบเกินไป ก็จะเป็นอากาศโล่งโปร่งสบายนั่นเองคันเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมให้อาหารเขาด้วยนะคะ นั่นก็คือรดน้ำให้เขาด้วย แล้วก็หมั่นใส่ใจดูแลในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าการเจริญเติบโตของแต่ละสิ่งล้วนมีคุณค่านะคะ โอเคค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย ใจเจียน